ขอเจริญพรญาติโยมทุกท่านนะ ตอนนี้อาตมายืนอยู่หน้าวัดธรรมภาวนา เมืองอะลัสก้าสหรัฐอเมริกา ตอนนี้สี่ทุ่มสี่สิบเจ็ดนาที ใกล้จะห้าทุ่มแล้ว แต่ก็ดูบรรยากาศเหตุการณ์ก็คือเหมือนกำลังห้าโมงเย็นบ้านเรา ที่รัฐโอเรกอนก็สามทุ่มกว่าก็ยังไม่มืด แต่สี่ทุ่มก็มืด แต่ที่นี่จะห้าทุ่มแล้วยังไม่มีทีท่าว่าจะมืด ถามลูกศิษย์ว่าจะมืดกี่โมง บอกว่าอย่างนี้แหละ เดี๋ยวก็สว่างว่าอย่างนั้น แสดงว่าจะไม่มืดเลยฉะนั้นเนี่ย นั่นคือธรรมชาตินี้อยู่ใกล้ขั้วโลกเหนือแล้วโยม อะลัสก้า ก็เลยบอกให้ญาติโยมทุกท่านที่ได้ดูได้ชมว่านี่คือความแปลกประหลาดของโลกใบนี้ แต่ถึงอย่างไรก็ตามจะอยู่ขั้วโลกเหนือหรือขั้วโลกใต้ จะอยู่ที่ไหนก็ตามทีก็มีคนมีสัตว์และมีเกิดมีแก่มีเจ็บมีตาย แล้วก็มีความทุกข์กายทุกข์ใจมีร้องไห้หัวเราะเหมือนกัน งั้นอยู่ที่ไหนก็ตามจึงจำเป็นต้องมีพระธรรมคำสอนพระพุทธองค์ให้สว่างไสวอยู่ทุกเมื่อ เจริญพร
ค่ะแต่หนูอะอยากอยากถ่ายถ่ายใหม่ถ่ายให้พระอาจารย์ใหม่หนูเห็นว่าถ่ายบรรยากาศไปอย่างนี้มันมันไม่โอเคเจ้าค่ะต้องมี
อะลัสก้า วัดธรรมภาวนา พระอาจารย์มหาสมปองเป็นเจ้าวาดบรรยากาศหน้าวัด สงบเงียบเรียบร้อย